ก่อนที่จะวาดชิงช้าเราต้องทำความเข้าใจเรื่องชิงช้าก่อนนะคะ มันจะเหมือนลูกตุ้มนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าอันนี้อาจารย์จะวาดอันที่ยังไม่ได้ให้ส่งนะ แต่จะวาดเพื่อให้เราทำความเข้าใจนะคะ ชิงช้านะคะ คนมีแผ่นไม้ มีเชือก สีแดงๆนี่คือที่แขวนชิงช้านะคะ เดี๋ยวตั้งให้เป็นสัก 12 ไม่ก็ 10 frame per second ถ้าคุณเวอร์ชันใหม่กว่านี้ คุณจะตั้งโดยใช้เมาส์ดำคลิกที่หน้าจอ แล้วก็ตั้งตรง property ตรงนี้ได้อย่างเดียว จะแก้ตรงนี้ไม่ได้นะคะ แต่เวอร์ชันเก่าอาจารย์แก้ตรงนี้ได้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเว้นไปทั้งหมด 3 เฟรมนะคะ แล้วก็วาดชิงช้า ตรงนี้เธอดูเฉยๆนะ หมดฉันลืมแยก layer ให้เป็นไร อันนี้ดูเฉยๆ อันนี้เห็นไหมชิงช้ามันจะมานี่ แล้วก็เว้นไปอีก 3 เฟรม แล้วก็ชิงช้าก็จะไปทางขวาสุด เหมือนลูกตุ้มเลยนะคะ ครั้งแรกตอนที่ชิงช้าเคลื่อนจากซ้าย อันนี้ซ้ายสุดมาตรงกลางจะเป็นช้าไปเร็ว แล้วพอชิงช้าจากตรงกลางไปขวาสุดจะเป็นเร็วไปช้า แสดงว่าเดี๋ยวเราจะวาดตรงนี้ก่อน จะวาด 4 แล้วค่อยวาด 3 ตรงกลางพอดี แล้วค่อยวาด 2 สังเกตไหมเว้นระยะตรงกลางพอดีตลอด เบียดไปเรื่อยๆทางซ้ายมือ อันนี้เป็นตรงกลางพอดีระหว่างอันซ้ายสุดกับอันนี้ เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นตรงกลางพอดีระหว่างอันนี้กับอันนี้ แล้วก็อันนี้อยู่ตรงกลางพอดีระหว่างสองอันนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปวาดเฟรมนี้นะคะ เฟรมที่ 6 แล้วก็ 7 แล้วก็ 8ตอนนี้อาจารย์จะวาดเฟรมที่ 6 นะคะ 6 อยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง 5 5 กับ 9 ก็คือตรงนี้เลย วาดให้ตรงกลางพอดี แล้วก็วาดนี้ให้ตรงกลางพอดี วาดไป แล้วก็อันนี้ตรงกลางพอดีระหว่าง 2 อันนะคะ ทั้งเชือกทั้งแผ่นไม้เลยนะ เธอตรวจระยะ ตอนนี้ก็ให้มันแกว่งพอเสร็จแล้วนะคะ ขากลับทำยังไง ขากลับทำแบบเดียวกับลูกตุ้ม ไฮไลท์ตั้งแต่ 1 ถึง 8 คลิกขวา copy frame แล้วก็คลิกเฟรมที่ถัดจากเฟรมสุดท้าย คลิกขวา paste frame แล้วเสร็จแล้วก็ไฮไลท์ทั้งหมดที่ paste ลงมาเมื่อกี้ตั้งแต่เฟรมที่ 10 จนถึงเฟรมที่ 17 คลิกขวา reverse frame อยู่ไหนเอ่ยลูก reverse frame ตอนนี้เราได้ชิงช้าแกว่งไปแกว่งกลับแล้ว ลอง enter เล่นดู แกว่งไปแกว่งกลับ ต่อไปเราใส่คนลงไปนะคะ ใส่คนลงไป แบ่งทุกอย่างเป็นช่องๆ กด F7 คนนะคะ ขาของคนให้เป็นวัตถุ follow through จริงๆบางห้องที่เคยสอนมาหลายปีก่อนจะมีแบบ เฮ้ยนักศึกษาช่วยใส่ผมด้วยประมาณเนี้ย แต่ไม่เป็นไรครั้งนี้เราใส่แค่คนนะคะ แล้วก็ follow through เป็นขาอาจารย์เอาคนเอาไว้ข้างล่างแล้วกันกรณีนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเชือกมันจะบังไงอ่ะ คนแรกนะคะ คนแรก จะเอามือจับแล้วก็เอาขาเหยียดตรง นี่คือคนแรกนะคะ แล้วก็เสร็จแล้ววาด key ก่อนเอาไว้เฟรมที่ 5 วาด key ก่อนเสมอเนาะ เฟรมที่ 5 วัตถุ follow through พิ้วไปตามลมขาพอชิงช้าเคลื่อนจากนี่มานี่ ขามันก็ต้องพิ้วไปด้านหลังใช่ไหมเพราะว่ามันมีความเฉื่อยไงอ่ะขาก็จะพับไว้ใต้เก้าอี้ พอไปถึงเฟรมที่ 9 ปุ๊บขาก็ยังพับไปใต้เก้าอี้เหมือนเดิมมีความเฉื่อยนะคะ เสร็จแล้วพอไปเฟรมที่ 13 อันนี้ตอนแรกขาพับไปใต้เก้าอี้ใช่ไหมพอแกว่งถอยหลังขาพิ้วสะบัดไปตามลม มีความวัตถุมีความเฉื่อย วัตถุ follow through ขาก็จะเหยียดไปข้างหน้า ตอนกลับมาที่เฟรมที่ 17 จะเป็นรูปเดียวกับเฟรมที่ 1 ดังนั้นถ้าสมมติคุณทำเสร็จทั้งหมดแล้วอ่ะ จริงๆ อาจจะลบเฟรมที่ 17 ทิ้งก็ได้ถ้าต้องการดูอย่าง smooth แบบว่าให้มันวนไปเรื่อยๆ ตอนนี้คุณได้ key ของคนแล้วเราก็มานั่งวาดนะคะ วิธีการวาดทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ตรงช่วงแรกนะคะ ตรงนี้จาก 1 ไป 5 เนี่ยให้คุณวาด 4 3 2 แล้วเสร็จแล้วจากตรงนี้จาก 5 ไป 9 ก็จะวาด 6 7 8 แล้วจากตรงนี้จาก9 ไป 13 คุณก็จะวาด12 11 10 แล้วพอจาก 13 ไป 17 คุณจะวาด 14 15 16 นะคะ วาดเรียงแบบ ease in ease out เรารู้อยู่แล้วว่าตรงกลางพอดี งั้นเดี๋ยววาดเรียงให้ดูเลยนะคะ ตอนนี้เราอาจารย์วาด 4 นะคะ ตรงกลางพอดีระหว่าง 1 กับ 5 นะคะ สังเกตขา ขาอันนี้เหยียดตรงใช่ไหม ขานี้พับใต้เก้าอี้ แสดงว่าขาที่อยู่ระหว่างขานี้กับขานี้คือหน้าตาของขาก็จะเป็นตั้งฉากพอดี ลองคิดสิ อันนึงเหยียดตรง อันนึงพับใต้เก้าอี้ แสดงว่าอันนี้จะตั้งฉากพอดี เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆ ปรับองศาของขาไป ดูความห่างของคนนะคะ กะจากหัวกะอะไรก็ได้ทุกอย่างอยู่ตรงกลางพอดีหมดนะคะ อันนี้ขาหนึ่งเหยียดตรงขาหนึ่งไว้ใต้เก้าอี้ แสดงว่าอันนี้ต้องขา 45 องศานะคะ ก็อันนี้ก็น้อยกว่า 45 ก็ประมาณเท่าไหร่นะ 22 จุดอะไรสักอย่างไม่รู้นะคะ ก็คือขาเกือบเหยียดตรง เสร็จแล้วมาวาดเฟรมที่ 6 นะคะ ตรงกลางพอดีระหว่าง5 กับ 9 นะคะ ก็คืออันนี้กับอันนี้ ก็สังเกตว่าขาอยู่ใต้เก้าอี้ทั้ง 2 อัน ดังนี้อันนี้ก็อยู่ใต้เก้าอี้เหมือนกัน คุณแค่ดูระยะตัวคนระยะหัวอะไรพวกนี้นะคะ ให้มันเท่าเดิม นะคะ อันนี้ก็เท่าเดิม วาดตรงกลางพอดีหมด เสร็จแล้วตอนนี้คุณมาดูตอนขากลับบ้าง ขากลับเราก็จะวาด 12 11 10 อ่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่เฟรมที่ 12 วาดตรงกลางพอดีระหว่าง 9 กับ 13 นะคะ อันนี้ขาเหยียด อันนึงขาพับใต้เก้าอี้ แสดงว่าภาพนี้จะขาตั้งฉาก เสร็จแล้วอาจารย์ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปตรงนี้ เฟรมที่ 10 อันนี้ขา ตอนหนึ่งอาจารย์จะวาดตรงกลางพอดีระหว่าง จำหนึ่งนะ เมื่อกี้ใช้ นี่จะวาดตรงกลางพอดีระหว่างสองภาพนี้ อันนึงอยู่ใต้เก้าอี้ อันนึงขาตั้งฉาก ดังนั้นมันขาก็จะเฉียงเฉียงแบบนี้ เสร็จแล้วก็วาดตรงกลางพอดีระหว่างสองภาพนี้ก็จะเฉียงเฉียงแบบ ออกมาจากใต้เก้าอี้นิดนึง อ่ะ เสร็จแล้วเราไปดูตรงช่วงสุดท้ายเลย 13 ไป 17 นะคะ ขาเหยียดตรงหมด อันนี้ง่าย ขาเหยียดตรงหมด ขาเหยียดตรง อันนี้ก็ขาเหยียดตรง แค่กะให้มันตรงกลางพอดีแค่นั้นเอง แล้ววาดให้มันเป็นคนเดิม โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการสอน แต่เดี๋ยวแต่งานจริงคุณจะไม่ได้วาดเป็น 2 มิติหรือภาพด้านข้างนี้นะ คุณจะวาดให้ดูเป็น 3 มิติ เห็นไหม สมมติลองลบอันสุดท้ายออกให้มันลูป อาจารย์ให้มันลูปทั้งหมด แล้วก็กด play ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ หลักการมันขาคนก็เป็นแบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ว่างานสำหรับคนที่ส่งสายนะคะ มีอะไรบ้าง พอดีรู้สึกไปดูในรายชื่อเหลือ 4 หรือ 5 คนนี่แหละที่ยังไม่ได้ส่งงานนี้ แต่นอกนั้นส่งหมดแล้ว บางคนส่งไปแล้วตอนก่อน midterm อ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหยุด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  อันนี้อาจารย์ไม่เซฟ มาดูงานนี้บ้าง อันนี้จะเป็นงานที่จะให้คุณทำจริงๆแล้ว คุณจะวาดชิงช้าเป็น 3 มิตินะคะ คุณจะวาดชิงช้าเป็น 3 มิติ โดยอย่างแรกเลย คุณจะต้องกำหนดจุดที่จะแขวนชิงช้า คุณวาดวิวก่อน อะไรก็ตาม เป็น ตอนนั้นชอบทำนั่นน่ะ ตลกดิ เสาชิงช้า หรือคุณ เอากำหนดส่วนโค้งแล้วก็กำหนดจุดที่จะแขวน แล้วอาจารย์ให้แขวน2ตรงนี้อันนี้แล้วกัน แล้วเสร็จแล้วอันนี้ให้เป็น layer guide เราจะวาดเส้นร่างทำเป็นไกด์ มันจะทำให้เวลา Export หรือว่าเป็นวิดีโออย่างเงี้ยจะมองไม่เห็น ไกด์ก็คือวาดเส้นโค้ง ควรใช้สีอ่อนเนาะ เพราะมันเป็นเส้นร่าง หาสีอ่อนๆหน่อย เส้นหนาเวอร์ โอเค มี perspective นิดนึง ข้างหน้าใหญ่ข้างหลังเล็กนะคะ อันนี้จุดที่แขวนเชือก จุดที่แขวนเชือกระยะของมันควรจะอยู่ตรงกับตรงนี้พอดี ตรงที่ต่ำสุดของแต่ละโค้ง อันนี้มันเบี้ยวหน่อย ดังนั้นเดี๋ยวเลื่อนจุดแขวนเชือกนะคะ จุดแขวนเชือกเป็นจุดนี้ โอเค โอเคเนาะ อันนี้ได้เส้นล่างละเรียบร้อย เมื่อกี้เรามีทั้งหมด 17 เฟรมใช่ไหม เราจำได้อยู่ ขยายไปที่ 17 เลย กด F5 ขยายไป แล้วก็สร้างอันนี้ เดี๋ยวเราจะวาดชิงช้า กด F7 ให้มันแบ่งเป็นช่องๆ วาดชิงช้าด้วยสีดำเนาะ เราจะวาดสีอื่นก็ได้นะ อาจารย์แค่พูดสิ่งที่ตัวเองจะทำ <laughs> เมื่อกี้เราวาดจากด้านหลังก่อนเนาะ อันนี้ก็วาดจากด้านหลังเนาะ นะคะ จะเอาแบบหันหลังดีไหม ตลกตลก เอาหันหลังแล้วกัน เอาเป็นคนหันหลัง จะได้ไม่เหมือนเพื่อนที่ทำในห้อง <laughs> อันนี้วาดชิงช้าแผ่นแรกนะคะ เราจะทำแบบเจ้าไฟล์เมื่อกี้เลย เราจะแกว่งจากซ้ายไปขวา วาดชิงช้าแผ่นแรก วิธีการวาดทำยังไง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคุณว่า เอ๊ะ ทำไมอาจารย์วาดแล้วมันดูเร็วจัง คุณขีดไปตามเส้นที่ร่างไว้อะ แล้วก็ขีดเส้นตรง เส้นตรงนี้ขนานกับขอบจอ คนที่วาดแล้วรู้สึกยากคือคนที่วาดแล้วไปพยายามเฉียงอย่างเงี้ย จะวาดว่า เอ๊ะ ไม่เหมือนสักที คุณวาดให้ขนานกับขอบจอ ขอบล่างขอบบนอะไรก็ตามนะคะ วาดให้ขนานกับขอบจอ แล้วก็ขีดเส้นให้มันเข้ากัน แล้วก็เพิ่มความหนา อันนี้ภาพแรก ส่วนที่อยู่ตรงกลางพอดีก็คือภาพที่เท่าไหร่ 5 นะคะ ภาพที่ 5 จะเป็นชิงช้าที่อยู่ตรงกลางพอดีนะคะ แล้วเสร็จแล้วอันที่มันอยู่ไกลสุดก็คืออันนี้ ทุกอย่างใช้หลักการเดิมนะ เส้นหนาเวอร์ ปรับขนาดเส้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเติมเชือก เชือกเราผูกตรงกลางของแผ่นไม้ เชือกมันยืดได้แน่ มันไกลขนาดนั้น <laughs> ดูไป โอเค ต่อไป เราจะวาดแค่ขาไปอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวขากลับเราก๊อปชิงช้าเอา คนก๊อปไม่ได้เพราะขาไม่เหมือนเดิม แต่ชิงช้าก๊อปได้แผ่นไม้เหมือนเดิมใช่ป่ะ แผ่นไม้เป็นของแข็ง ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไร เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวาดภาพตรงกลางพอดีระหว่างสองภาพนี้นะคะ เราก็เชือกก็ตรงกลางพอดี แผ่นไม้ก็ตรงกลางพอดีนะจ๊ะ นะคะ วาดแผ่นไม้ก่อน แล้วก็ทุกอย่างก็ทำแบบเดิมเลย เห็นปะอาจารย์วาดเส้นพวกนี้ให้ขนานกับขอบจอ แล้วเสร็จแล้วก็เพิ่มความหนาให้มัน เชือก ถ้าคุณสับสน เอ๊ะ เชือกอันไหนเป็นของด้านไหน คุณจะใช้คนละสีก็ได้นะ อันนี้ก็ตรงกลางพอดี ระหว่างสองแผ่นที่เห็น เพิ่มความหนา เชือกก็ตรงกลางพอดีเช่นกัน อันนี้ก็ตรงกลางพอดีวางสองแผ่นบน เดี๋ยวฉันปิด onion ให้มันเล็กลง คุณจะได้เห็นชัดๆ เชือกก็ตรงกลางพอดี เล็ง เล็ง โอเค ตอนนี้ขาไปถึงตรงนี้ได้ละ อ่ะ เสร็จแล้วก็ไปวาดอันที่ 6 ภาพที่ 6 ถึงภาพที่ 9 นะคะ ภาพที่ 6 อันนี้ก็ตรงกลางพอดี ฟาบ ฟาบ ถ้าไกลๆก็อาจจะปรับเส้นให้เล็กลง เสร็จแล้วก็ไปภาพที่ 7 Whoops แล้วก็ไปภาพที่ 8 ตรงกลางพอดีระหว่าง 2 อันบนสุด ตอนนี้ได้ชิงช้าขาไปแล้วเรียบร้อย ลองให้มันเล่นดูสิ ยังเร็วไปหน่อย ปรับให้เป็น 12 เฟรม per second ไม่ก็ 10 เฟรม per second ก็ได้นะคะ 10 เฟรม per second บางคนปรับตรงนี้ไม่ได้ อย่าลืมเราปรับที่ property นะ ถ้าคุณใช้เวอร์ชันใหม่กว่านี้จะปรับได้แค่ตรง property เท่านั้นนะคะ ตรงด้านล่างไทม์ไลน์เขาจะไม่ให้ปรับแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้เราจะ copy ตั้งแต่1ถึง8มา copy frame เสร็จแล้วเราจะ paste frame ที่เฟรมถัดไป คลิกขวา paste frame แล้วเราก็จะ reverse frame ส่วนที่ paste ลงมาทั้งหมดเมื่อกี้ คลิกขวา reverse frame แล้วเดี๋ยว Shift F5 ลบส่วนที่เหลือ ตอนนี้จะได้ชิงช้าแกว่งไปกลับ กดรูป play โอ้ยยังไม่ได้ reverse frame ขอโทษเลยแกว่งไปสองได้สองครั้ง คลิกขวา reverse frame อ่ะ ก็จะแกว่งแกว่งไป แกว่ง ไม่ทำอย่างนี้กับฉัน มันล็อกไว้เหรอ แล้วตรงนี้ยังไม่ได้ reverse โอเค เยี่ยม แกว่งไป แกว่งกลับ เรียบร้อย นะคะ เมื่อกี้ก็ทำไฮไลท์แล้วคลิกขวา revert frame ของสายอาจารย์ไปทำ2ครั้งเลยจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ โอเค ชิงช้าเราเสร็จแล้ว ถ้าคุณทำงานส่งชั้น คุณระบายสีด้วยนะ นี่ฉันยังไม่ได้ระบายสี คุณจะลบไกด์ออกเลยก็ได้ เสร็จแล้วเราจะมาวาดคนกันนะคะ วาดคนขอให้มีเนื้อนะ ไม่เอาก้างปลา แต่จะมีเนื้อแบบไม่จำเป็นต้องใส่เสื้ออะไรมากมายก็ได้ เป็นแบบตัวที่มันแบบเป็นเนื้อจริงๆอะ โอเค กด F7 นะคะ คนคุณก็ลงสีให้เรียบร้อยนะตอนจะส่ง เฟรมแรก อันนี้จะเห็นก้นเนาะ หรือจะไม่เห็นก็ได้นะไม่เป็นไร คนจับเชือก จับเชือก ขาเป็นไงจำได้ไหม เฟรมแรกขาเหยียดตรง เห็นแค่นี้เพราะว่าจริงๆมีก้นอยู่ตรงนี้ เพียงแต่ว่าโดนแผ่นไม้บัง เสร็จแล้วเราไปเฟรมที่5 ขาของเฟรมที่5 เป็นไง พับอยู่ใต้เก้าอี้ จับเชือกเหมือนเดิม แต่ขา อันนี้เห็นก้นแล้วนะ ขาพับอยู่ใต้เก้าอี้ นี่เห็นเท้า2อัน เห็นปะ ขาพับใต้เก้าอี้ จริงๆมีเข่าพับอยู่ด้านนอก เสร็จแล้วภาพสุดท้าย ทำท่าเดิมเลย เพียงแต่มันแค่คนละมุม ขาพับอยู่ใต้เก้าอี้ อาจจะเห็นแค่เข่า2อัน ตรงเท้านี่จะโดนแผ่นไม้บัง เสร็จแล้วกลับมาที่ตรงนี้ เฟรมที่13 นะคะ เปิดให้เห็นนี้ดีกว่า ขนาดตัวเห็นจะได้เท่าเดิม ก็จับอันนี้เพียงแต่ว่ามันย้อนหลังขาก็เลยเหยียดตรง นะคะ ขาเหยียดตรง เธอจะมานั่งลบเชือกตรงนี้ก็ได้ มันจะได้ดูว่าไม่บัง แล้วก็ภาพสุดท้ายก๊อปจากภาพที่1ไปแปะได้เลย ภาพที่17 เพราะอย่างยังไงเราอาจจะลบออกในภายหลัง ลองดู เสร็จแล้วมาวาด in between นะคะ แล้วก็ไล่ไปเหมือนเดิม วาด 4 3 2 ก่อน นะคะ จากหัวคน นะคะ อันนี้ขาตั้งฉากจำได้ไหม ขาตั้งฉาก แล้วเราก็ อันนี้ขาก็จะประมาณ 45 องศา อันนี้ก็จะประมาณ 20 อะไรสักอย่างองศาไม่รู้ ครึ่งหนึ่งของ 45 เฉียงเฉียงหน่อย กะถ้าคุณกะไม่ถูกกะจากปลายเท้าก็ได้ ให้ปลายเท้าอยู่ตรงกลางพอดีระหว่างสองภาพ เสร็จแล้วคุณก็ไปที่เฟรมที่ 6 นะวาด 6 7 8 คนก็อยู่ตรงกลางพอดี ขาอยู่ใต้เก้าอี้หมดเลย อาจจะเห็นแค่เข่า เพราะว่าเท้าโดนแผ่นไม้บังอยู่ นี่ก็เห็นแค่เข่าเป็นรูปมีคนหลัง แล้วก็มีเข่า เท้าโดนแผ่นไม้บังอยู่ เดี๋ยวคุณบอกเอ๊ะอาจารย์วาดอะไรเดี๋ยวฉันวาดให้ดูตรงนี้มือข้างหนึ่งจับเชือก มืออีกข้างหนึ่งก็ยังจับเชือกนี่เห็นหลัง คุณอาจจะให้เห็นก้นนิดนึงก็ได้ แล้วเขาก็จะนั่งอยู่บนชิงช้าแบบเนี้ย แล้วทำไมไม่เห็นเท้า เพราะว่านี่ไงเขาขาพับใต้เก้าอี้ เท้ามันจะโดนแผ่นไม้บังอยู่ก็เลยไม่วาดนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวฉันลบอันนี้ออกก่อน Lasso tool เสร็จแล้วตอนขากลับนะคะ ตอนขากลับเราไปวาดเฟรมที่ 12 ก่อนอยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง 9 กับ 13 นะคะ อันนี้จะเป็น 12 จะเป็นฉากที่เป็นภาพที่คนเหยียดขาตรง ไม่ใช่เหยียดขาตรงอยู่ระหว่างขาพับกับเหยียดขาตรง อันนี้จะเป็นขาตั้งฉากแบบนี้ อาจจะเห็นแค่เข่าของอีกข้างหนึ่งเห็นไหมเพราะว่ามันมีแผ่นไม้บัง เสร็จแล้วพอกลับมาตรงนี้ปุ๊บ ระหว่างตั้งฉากกับขาพับใต้เก้าอี้มันก็จะเฉียงเฉียงแบบค่อยๆคลายออกมาใช่ไหมแบบมันจะไม่ได้พับสุดไง มันอาจจะเห็นปลายเท้านิดนึงเพราะมันไม่ได้พับสุด แล้วก็อันนี้ก็เพิ่งคลายออกมานิดเดียวเองนะคะ อาจจะมองไม่เห็นอันนี้เล็กไป เสร็จแล้วอาจารย์ไปเฟรมที่ 14 นะคะ อยู่ระหว่าง 13 กับ 17 นะคะ อันนี้ขาเหยียดตรงหมดเลย เพราะว่า 13ก็ขาเหยียดตรง 17 ก็ขาเหยียดตรงนะคะ ดังนั้นคุณวาดเหยียดตรงได้หมดเลยนะคะ ดูระยะหัว ดูระยะตัวนะคะ ว่าทุกอย่างอยู่ตรงกลางพอดีไหมเนี่ยขาเหยียดตรงหมด ทั้งสามภาพนี้เลยนะคะ โอเค ก็ขาเหยียดตรงทั้งสามภาพ เยี่ยม ลองเล่นดูกด play นี่ได้ไหม แล้วก็จะลบอันนี้ออกก็ได้ แต่ตอนส่งอาจารย์ไม่ต้องลบเฟรมสุดท้ายออกนะ พอดีอาจารย์จะลบออกให้ดูเพื่อจะให้ดูรูปในขาเป็นวัตถุ follow through มันจะพลิ้วสะบัดไปตามลม ชิงช้าเราก๊อปใช่ไหมเราก๊อปเราวาดรอบเดียว ตอนขากลับเราก๊อปแล้วก็ revert frame ส่วนเจ้าคนนี้เราก๊อปไม่ได้ เพราะว่ามันท่าไม่เหมือนเดิม เราก็ต้องนั่งวาด แล้วก็ลงสีด้วยนะ ส่งอาจารย์ใส่ background ให้ด้วยสร้างอีก layer หนึ่งไว้ด้านล่างสุด ก็คือด้านหลังสุด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ